สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนพฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็พามาชมนะครับ วันนี้นะครับมาเป็น Power SAE นะครับ SAE ที เอ็กซ์ พัน คิว นะครับ พัน คิว นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าสเปคนะครับ แรงเท่ากันกับ SAE พี เอ็ม สิบ นะครับ อ่าแรงสเปคเดียวกันนะครับ แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สามารถเข้าโทรมาสอบถามได้นะครับ มีอยู่หนึ่งแท่นนะครับ สภาพสวยนะก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็แทบไม่ได้ใช้งานนะครับ ของสภาพสวยนะครับสวยๆเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ T อ่า ที เอ็กซ์ พัน คิว นะครับ ตัวนี้พัน คิว นะครับ เป็น power ของชีวิตชิ่งนะครับ แท่น สอง ยู นะครับ แท่น สอง ยู ลึก สิบเจ็ด นะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ แล้วก็พวกสายนะครับก็ยังสวยนะครับ เพราะว่าประมาณอ่าเครื่องตัวนี้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สายในบ้านแทบไม่ช้ำนะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ทั่วไปเรานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า speakon อ่าสัญญาณออกนะครับ อันนี้ speakon นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังเท่ากันกับ SAE ที เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือน สอง ตัวอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้สามารถขับ สิบแปด ได้นะครับ channel ละสองดอก สอง ดอกได้สบายนะครับ ตัวนี้นะครับ ที เอ็กซ์ คิว ครับ ที เอ็กซ์ พัน คิว นะครับ อ่าสเปคนะครับ จะอยู่ที่อ่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อ channel นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ที่ แปด โอห์มต่อ channel นะครับ สี่ โอห์มนะครับ สี่ โอห์มก็คือข้างละสองนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อ channel นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อ channel นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ ครับ พวกหูพวกน็อตก็ยังไม่มีรอยนะครับ ของใช้งานน้อยมากนะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ รุ่นนี้สี่ channel นะครับกำลังนะครับได้ สี่ โอห์มนะครับ สอง โอห์มจะอยู่ที่ สามพัน นะครับ สอง โอห์มจะอยู่ที่ สามพัน นะครับ ต่อ channel นะครับ สอง โอห์มจะอยู่ที่ สามพัน ต่อ channel นะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ โอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สเปคเดียวกันเท่ากันกับอ่า SAE พี เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคเดียวกันที่ สี่ โอห์มนะครับ แปด โอห์มก็เท่ากันนะครับ สเปคนะครับ สิบแปด ได้ channel ละสองดอก สอง ดอกกลางก็ channel ละสองดอก สาม ดอกได้ได้สบายนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อ่านะครับ มือหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับ ประมาณ สองหมื่น กว่านะครับนะครับ อันนี้ก็แทบไม่มีของนะครับ มือหนึ่งนะครับ อันนี้มือสองสภาพสวยนะครับ สติกเกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ก็ยังไม่ขาดนะครับ ยังใช้งานปกติอยู่นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบๆนะครับ นะครับ นี่เครื่องใช้งานปกตินะครับ ก็สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ขายในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับนี่นะครับ น้ำหนักชีวิตชิ่งนะครับนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่นะครับคุ้มนะครับ เหมือน Power เอส เอ อี นะครับ พี เอ็ม สิบ สองตัวนะครับ อยู่ในตัวอยู่ในนี่แท่นเดียวนะครับ ราคาก็ย่อมเยาด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับกำลังนะครับ แปด โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ต่อ channel นะครับ สี่ โอห์มนะครับ สี่ โอห์ม สี่ โอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า นะครับ คุ้มราคานะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ คร่าวๆนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ไฟสีเขียวนะครับ หน้าแท่นนะครับ นะครับ ครับ ครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับนะครับ อันนี้เบสนะครับ อ่า ลูกค้านะครับ สามารถเล่นสี่คูณสี่ก็ได้นะครับ ได้สบายนะครับ หรือจะขับเบสอย่างเดียวนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับนะครับ เลือกการใช้งานได้เลยนะครับ รับ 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 นะครับ นะครับ แต่ละ channel นะครับ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ อันนี้นะครับเบสนะครับ อันนี้เบสนะครับนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้กลางแหลมนะครับ นะครับ อันนี้กลางแหลมนะครับ นะครับ ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ โคตรคุ้มนะครับ ครับ ครับเบสแทบไม่ขึ้นนะครับเบสก็ประมาณเม็ดเดียวนะครับนะครับ นะครับสวยๆนะครับนะครับ นะครับชัดๆนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับอ่าพันเจ็ดร้อยวัตต์ห้าสิบนะครับที่สี่โอห์มนะครับต่อ channel นะครับเนี่ยครับเครื่องสวยนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สติกเกอร์ไม่ขาดด้วยนะครับสวยๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ ชัดแน่นอนนะครับเนี่ยครับ น้ำเสียงชัดๆนะครับ นะครับ ครับ ครับ นะครับน้ำเสียงน้ำซัดนะครับ ครับ ครับกำลังชัดๆนะครับ กำลังไม่ไม่หนักนะครับ เครื่องแรงนะครับ เครื่องแรงนะครับ เอ เอ อี นะครับ ที เอ็กซ์ อ่าพันคิวนะครับพันนะครับพันพันวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่อ่าพันเจ็ดห้าสิบนะครับ คุ้มนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เบอร์โทรผมเบอร์นี้เลยนะครับนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ